ณ หมู่บ้านชายป่า มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งชอบพูดโกหกเป็นประจำ วันหนึ่งเกิดนึกสนุกอยากแกล้งชาวบ้าน จึงร้องตะโกนว่า
ด้วยช่วยด้วยหมาป่าจะมากินแกะ
ชาวบ้านต่างพากันมาช่วย พอเด็กเลี้ยงแกะเห็นชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นก็หัวเราะด้วยความชอบใจ แล้วก็ชอบเล่นสนุกแบบนี้อีกหลายครั้ง ชาวบ้านก็พากันวิ่งหน้าตาตื่นมาช่วยเขาทุกครั้ง และพบว่าพวกเขาถูกหลอกอีกเช่นเคย จนวันหนึ่งหมาป่าก็มาจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตะโกนให้คนมาช่วยสุดเสียง
ด้วยช่วยด้วยหมาป่าจะมากินแกะ
แต่ครั้งนี้กลับไม่มีชาวบ้านออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะอีกแล้ว เพราะคิดว่าเขาคงจะโกหกอีกครั้ง สุดท้ายเจ้าหมาป่าจึงกินแกะของเด็กเลี้ยงแกะไปทีละตัว ทีละตัว จนหมด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ชอบโกหก
แม้พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอไหมช่วงนี้ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอนะ โชว์ฟอหนุ่ม bad boy.